จับได้ใบแรกคือกระดุมพระครับ ใบแรกคือกระดุมพระใบที่สองคือปัตตานิ สองใบนี้ feel good นะแต่ใบนี้อะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยสัมผัส นะครับเขียนก่อน ขึ้นกระดานกัน กระดุมแพะ กระดุมแพะ กระดุมแพะตรงกับเลข8โอ้ถ้า8นี่ถือว่าโอเค8นี่โอเคเลย8ความจริงมันเดี่ยวๆนะแต่8ในความหมายนัยยะของ8อยู่แล้วเนี่ยในความหมายตัวคือเรื่องของพุทธะคือเรื่องของโชคลาภอยู่แล้ว แล้ว ในวันนั้นน่ะมันมีตัวลาภะเข้ามาลอย ตัวลาภะคือเลข7เข้ามาลอยบนหัวด้วย ถือว่า8นี่ very good นะ very good pretty good เลยนะครับ ต่อไปปัตตานิ ตอนนี้แปลว่าความรักความเมตตาครับ อยู่ในตำแหน่งของ ปัตตานีอยู่เลข4 4ไม่เดี่ยวดูละ4เนี่ยมีภพขนานขออนุญาตเชื่อมตรงนี้นะ แต่มี4 2ตัว ภพขนานกับ สหัชชะก็คือแวดล้อมหรือเพื่อน เห็นไหมแต่ว่าจะตีความหมายได้ง่ายๆเลยคือว่าปัตตานิที่เป็นสัจชะหรือสัจชะที่เป็นแบบนี้ก็คือเพื่อนรัก คนสนิทคนคุ้นเคย คนรู้จักกันคนใกล้ชิดกันหรือจะเป็นแฟนก็ได้เป็นคู่เราก็ได้ นะครับแต่ไม่ได้ล็อกคำว่าปัตตานิไม่ได้ล็อกไปที่คู่หรือแฟนหรือใครที่มีแฟนก็สามารถที่จะมีปัตตานิได้ก็คือคนที่เรา รักแล้วไว้ใจหรือว่าสนิทด้วยนั่นแหละนะอยู่ในบ้านก็ได้อยู่นอกบ้านก็ได้ ดังนั้นแนวทางของคนที่เกิดวันศุกร์รอบนี้จะมาจากหนึ่ง อย่างนี้นะ มี คนนำมาให้จ้า นะครับ เอาเป็นว่ารอบนี้ตัวเซนส์ของเราโอเคถ้าชอบเลขอะไรตะเอาไว้ด้วย นะครับตะเอาไว้เก็บเอาไว้ แต่อย่าเพิ่งมั่นใจให้รอตัว confirm ซึ่งตัว confirm เนี่ยให้เลยหมอให้มากกว่า 60% จะมาจากคนเนี่ยคนอย่างที่หมอบอกอย่างเช่น เนาะใครมีเพื่อนที่โอเคคุยกันเรื่องนี้อยู่แล้ว ทุกรอบก็จะมามีเรื่องนี้เรื่องนี้หรือว่าชวนกันไปทำบุญที่ไหนมานะไปด้วยกันมาแล้วไปได้ด้วยกันมาก็ได้ นะและหรือ ถ้าเป็นอยู่ในบ้านเนี่ยใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ลองซื้อเลขเกี่ยวกับอายุเขาเนาะอายุแฟนเราเลขเกี่ยวกับตัวเขาหรือว่าให้เขาซื้อให้เราหรือให้เขาบอกเลขให้เรา หรือ ใครที่มีพ่อแม่อยู่บ้านพ่อแม่ถือเป็นแบบนี้ได้ไหมได้ถูกไหม มีพ่อกับแม่สนิทกับใครมากกว่ากันรักไม่ใช่รักเท่ากันแต่สนิทชิดเชื้ออย่างเช่นเราจะเรารักเราสนิทกับแม่มากกว่าอะไรเงี้ยคุยกับแม่เรื่องหวยบ่อยๆคำว่าปัตนิสัจฉะก็มาจากตรงนั้นได้เรียกว่าเป็นโชคเป็นแนวทางของที่จะเป็นโชคลาภให้คนวันศุกร์ได้อ่ะ confirm เห็นไหมตัวกระดุมพระตรงนี้มันบอกว่าเลขอยู่ในบ้านได้ด้วยเห็นไหมครับอันนี้มันหมายถึงบ้าน เลขอยู่ในบ้านเลขมาจากคนในบ้าน เห็นไหมตัวแบบนี้ที่อยู่ในบ้านจากคนในบ้านและหรือนอกบ้านได้ด้วยเห็นไหมตอนนี้นั่งอยู่ข้างนอก เห็นไหมแต่ว่าหลักๆคือต้องเป็นคนที่สนิทคุ้นเคยกันนั่นแหละ รัก แรก ชอบพอกัน นะครับแบบนี้นะ ไปแล้วอีกตรงนี้เดี๋ยวกันนะตรงนี้ เอ้าทุกคน เห็นอะไรไหมอะ ทุกคนเห็นเลขหน้าไพ่ไหมอะพิมพ์มาสิ หมอเพิ่งเห็นนะเนี่ย เลขอะไรอะ เห็นไหม มันตรงกันเลยอะ เอา โอเค แสดงว่าอย่างเงี้ย ก็เป็นทรายบางอย่างแล้วนะแบบว่าไอ้ตัวนี้มันคือแสงสว่างนะครับ ตอนนี้มันคือแสงสว่างอาจจะบอกว่าไอ้อาการที่คนวันศุกร์ผ่านมาอาจจะไม่โดนนะ อาจจะเจ็บหนักเพราะเรื่องหวยเรื่องอะไรพวกนี้ มีแสงสว่างมีนั้นมาแล้วดังนั้นโอเคถือว่าเป็นทรายของไพ่ที่มานะมันเป็นความบังเอิญที่มันไม่บังเอิญหรอกเอาว่าแต่ว่าอย่าจับไปที่ความโลภนะทำความรู้สึกให้มันเป็นปกติไว้ให้ได้นะครับเชื่อว่าในรอบนี้คนวันศุกร์จะมีเฮนะครับ ก็แปลกนะครับแต่นะครับมาดู ไพ่หมอชอบแปลกมาดูบัตรขูดนะครับ นะ มา โอเค นะครับ เห็นอะไรพิมพ์มาครับ เห็นอะไรพิมพ์มา อะไรพิมพ์มา เห็นอะไรพิมพ์มา ต้องแยกก่อนนะไอ้ตัวไพ่ตัว เลขประจำภพเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งนะอันนี้เป็นเลขของการทำนายเนาะแต่อันนี้ก็คือเลขของการเขาเรียกการแรนดอมเพราะหมอก็ไม่รู้ว่าข้างในบัตรขูดมีอะไรนะครับแยกก่อน นะครับ นี่ถ้าแต่ละอันเนี่ยมันไปตรงกับใจใครแต่ที่มันน่าแปลกคือว่า84เป็นเลขของการทำนายซึ่งเราก็เปิดไพ่มาตรงพอดีนะครับอันนี้ถ้าใครชอบก็ตามไป นะอ่ะเขียนก่อนว่า ของไพ่เนี่ยมันมี7 2 5นะครับ แล้วตัวเลขเนี้ยเลขภพประจำภพมันมี8กับ4ก็ ไม่ตัดแล้วก็ไม่จับให้ <laughs> ดีกว่าเพราะมันคนละเซนส์ ในตอนนี้หมอสู้มันคนละเซนส์กันเลยใครที่ชอบตัวบัตรขูดอะซึ่งก็เข้าบ่อย นะบัตรขูดเข้าบ่อยนะครับแล้วหมอก็ไม่อยากตัดเพราะมันเคยแบบตัดออกไปแล้วก็ดันเข้าอีกเราก็เอาว่าเซนใครเซนมันแล้วหมอจะไม่ตัดออกเลยสักอย่างนะแล้วตัว8 4นี่หมอก็สะดุดนะเพราะว่ามันความเป็นไปได้มีไหมล่ะที่จะเปิดไพ่มั่วๆมาแล้วก็จะมาตรงกับตัวนี้ เห็นไหมครับ นั้นเราก็จะไม่ปิดโอกาสหรือปิดคอสอแค่นั้นเอาว่าตามคอสอใครของคอสอของมันนะครับแบบนี้นะครับคนวันศุกร์นะครับ